ไม่มงก็ต้องเมา และปีนี้ครบรอบ 5 ปี เราสั่งเบียร์มาทั้งหมด 50 ถังค่ะ ไม่มงก็ต้องเมา
กลับมาเพื่อสู้ กลับมาเพื่อทำมันให้ดีที่สุด เพื่อมง Miss Kee Mao 2026 แต่วันนี้หนูจะมาเป็นลูกสาวแม่ค่ะ
ถ้าทุกคนกล้าที่จะลงมือทำ ศักดิ์ศรีก็ไม่ต้องกลัว
จะต้องยืนหยัดด้วยศักดิ์ศรีของตัวเอง
ถ้าเรามั่นใจและเชื่อมั่นในสิ่ง ขอบคุณค่ะ
ศักดิ์ศรีหรือความงามเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเราเอง ขอบคุณค่ะ
การรักตัวเองนั่นคือพอร์ตที่ดีที่สุด
ขอบคุณค่ะ
คือกำลังใจให้ต่อสู้ไป อย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มี
สู้ต่อ วันหนึ่งจะเป็นวันของเราค่ะ
มิสขี้เมา
อานนท์ทองตรองทองโต สู้เลยอย่ายอมแพ้อีหลา
ฉันสู้ฉันทนดิ้นรน ไม่ขอใครกิน
Mao Thank you.
กับซิกเนเจอร์ที่มีชื่อว่าใหม่แก้ว
Bet you get it now. Rock that did it now. 착각하지 마 누가 누군지. Whoa. Think you running that? Guess we gonna you know I walk it, I talk it. 눈 감고 하나 둘 셋. 뛰어. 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 So come up with me, I take you high. That prima donna spice up your life. You know I got that shit that you like. So come up with me, run up, jump. Watch me.
ของ Miss Kee Mao 2026